แผ่นเพจตัวน็อตรอยอาร์คจุดสีต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบถ้วนเดิมๆ ไม่มีการขยับเขยื้อนไม่มีการอะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะแผ่นเพจอะไรยังอยู่ครบเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับฝน Perfect Car อีกเช่นเคยนะคะสำหรับโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็ออกรถ 100 บาทนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนลดให้มากถึง 30,000 บาทกันเลยทีเดียว แถมยังมีฟรี ค่าจัดค่าโอน ค่าจองนะคะ แล้วก็ยังมีช่วยเหลือฉุกเฉินให้ 24 ชั่วโมง 0% นานถึง 12 เดือนนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้นะคะ ฝนจะมานำเสนอรถอะไรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะที่ฝนจะมาพามาดูก็คือ HONDA JAZZ นะคะ 1.5 V ปี 2015 คันนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เดิมนะ เป็นตัว V ตัว V ก็คือตัวท็อปแล้วนะคะสำหรับคันนี้เนาะ กระจังหน้าสีดำนะคะ ตัดกับสีบรอนซ์ เงิน แล้วก็ล้อของเขานะคะ จะเป็นล้อแม็กเดิมของ Honda เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ตรงข้างนี้เนาะข้างตรงแก้ม มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินเหมือนกันนะคะ ด้านหลังของรถ HONDA JAZZ คันนี้นะ จะมีโลโก้ Jazz ติดอยู่แล้วก็ iVTEC นะคะ ป้ายทะเบียน เป็นกรุงเทพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะไม่เสียค่าจัดค่าโอนใดๆทั้งสิ้นเนาะ แล้วก็ยังมีนี่เลยตัวเซ็นเซอร์นะคะ ทางด้านหลังให้ 2 จุดนะคะ เวลาถอยเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นี่เปิดง่ายมากๆนะสำหรับคันนี้ เป็นรถทรง 5 ประตู HONDA Jazz นะคะ สามารถพับเบาะเก็บเบาะได้สะดวกเนาะ เก็บของได้กว้างขวางเลยนะคะสำหรับคันนี้ออกแนวอเนกประสงค์แล้วก็เป็นรถคันเล็กๆ แน่นอนค่ะเราไปดูทางภายในตัวรถกันดีกว่าค่ะว่าภายในตัวรถของ HONDA Jazz คันนี้จะมีอะไรมาให้เราบ้างนะคะ ค่ะเรามาดูกันที่ภายในของ HONDA Jazz ปี 15 ตัว V คันนี้กันดีกว่านะคะ ว่าเขามีอะไรบ้างให้บ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่นี่เลยเป็นกุญแจรีโมทนะคะ เป็นกุญแจรีโมทมาให้แน่นอนค่ะ มันจะต้องเป็น push start เป็นปุ่ม push start มาให้นะคะ แล้วก็ ภายในของเขาเนาะตรงหน้าจอของเขานะคะ สวยงาม คอนโซลเป็นเบาะหนังเป็นหนังอะค่ะ เป็นหนังสีดำกับพวงมาลัยนะคะ เข้าคู่กันเลยพวงมาลัย3ก้านสีดำมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะคะ ตรงนี้เป็นเครื่องเล่นเครื่องเสียงวิทยุของเขานะคะ FM AM CD AUX นะคะ สามารถนี่เลยเชื่อมต่อได้ง่าย ๆนะคะ แอร์นะคะ ปรับได้ 4 ระดับค่ะ แล้วก็เป็น Gear AUTO หัวเกียร์ใหม่อยู่นะคะ แล้วก็มือเบรกมือจับนะคะ ยังไม่มีร่องรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ รองรับการนั่งที่สบายจริงๆนะคะ แล้วก็มี curve ให้ด้านหลังเบาะยังไม่ยุบไม่ทรุดเลย แล้วก็ รถคันนี้นะคะ สวยมากภายในยังสะอาดเอี่ยมแน่นอนค่ะ อันนี้ฝนกล้ารับประกันเลยว่าอะไหล่ทุกชิ้นยังเป็นของ Honda ทุกชิ้นเดิมๆนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของคันนี้กันดีกว่าค่ะว่า เขายังอยู่ในสภาพไหน แล้วก็เหมาะสมกับราคาที่ฝนจะพูดท้ายคลิปหรือเปล่าเนาะไปดูกันดีกว่าจ้า ห้องเครื่องนะคะที่ฝนจะพามาดูนะ นี่เลยจ้ะเป็นห้องเครื่องของ HONDA Jazz นะ อย่างที่บอกนะคะตระกูล Honda เป็นเครื่องยนต์ iVTEC แน่นอนค่ะ แผ่นเพจตัวน็อตรอยอาร์คจุดสีต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบถ้วนเดิมๆ ไม่มีการขยับเขยื้อน ไม่มีการอะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะแผ่นเพจอะไรยังอยู่ครบเลยค่ะ แผ่นกันความร้อนก็มีครบนะคะ ตรงฝากระโปรงตรงนี้ของเขามีการกระแทกก็ยังอยู่นะคะ เครื่องเดิมแบตเตอรี่ยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ภายในก็ยังสะอาดสะอ้านนะคะ ยังไม่มีสนิมหรืออะไรใดๆเกาะสิ้นเลย ราคานี่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาสนใจแล้วได้ราคาที่ฝนบอกไปนี่คือคุ้มแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคากันท้ายคลิปนะคะ ว่าคันนี้ฝนให้ราคาที่เท่าไหร่ ราคาสำหรับ HONDA Jazz คันนี้นะคะ เฉพาะลูกค้าช่องทางการติดต่อเข้ามาทาง YouTube ฝนให้อยู่ที่ 427,000 บาท ย้ำนะคะว่า 427,000 บาทสำหรับ HONDA Jazz ปี 2015 คันนี้นะคะ โปรโมชั่นของเราต่างๆ ยังอยู่ครบถ้วนนะคะ ออกรถ 100 บาท มีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU ให้สูงสุดถึง 1 ปีนะคะ แล้วก็ยังมีช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 24 ชั่วโมงนะคะ นานถึง 1 ปี ดอกเบี้ย 0% นานอีก 1 ปีแน่นอนค่ะ แล้วก็ลูกค้านะคะที่สนใจไม่ว่าจะเป็นรถคันไหนก็ตามนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่สุขุมวิท 105 ปากซอยลาซาน 87 เขตบางนากรุงเทพมหานครนะคะ ฝากติดตามรถเข้าใหม่และโปรโมชั่นดีๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Perfect ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ